เฮ้ยปล่อยออกไปนะเอ้ย
ไปไปไปอุดอุดอุด
เฮ้ย
เออเฮ้ยพี่แมนพี่แมนสวดมนต์หน่อยสวดมนต์หน่อยอำลาอำลา
อะไรเนี่ยเฮ้ยไป
อะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
มันพร้อมฆ่าแล้วน่ะ
ตายแล้วยังจะปากดีอีก
เฮ้ยกี่ตัววะเนี่ยเอ้ย Wither กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสอง
เออใช่
แนะนำนะทำทำใจให้สงบ
เดี๋ยวก็ตายแล้ว
ทำใจให้สงบแล้วก็หลับตาซะ
ถ้ายังออกมาได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะเอาจริง
โดน Wither ฆ่าแน่
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ไปพวกเราไปเถอะ
ไปเถอะพวกเรา
นี่
ไปไปไป
บังอาจพวกนี้เฮ้ย
ทุยไปแล้ว
โอ้โหชุดเวทมนต์ด้วยทุกคนตรงนี้โอเคทุกคนผมโดนขังไว้ในคุก Wither มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าทุกคนผมติดอยู่ในคุก Wither นะครับทุกคนทำไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องพยายามขุดออกก่อนนะครับเพื่อเนี่ยเห็นไหมถ้าผมขุดตรงนี้ออกไม่ได้นะครับผมก็มีบล็อกดินต่อไปนะทุกคนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับทุกคนช่วยกันกดไลค์หน่อยนะถึงสัก สามพัน ไลค์เลยนะครับทุกคนเพื่อเราจะไปแก้แค้นพวกนี้กันคลิปที่แล้วครับทุกคนมีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมแก้แค้นด้วยเวทมนต์นะครับทุกคนเออขอหาวิธีออกไปให้ได้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวแก้แค้นด้วยเวทมนต์เลยนะครับคุณกระจกเอ้ย เอ้า มาทำไมเนี่ย ใครเนี่ย
พี่อยู่มันน่ะ
จะมาช่วยเหรอ เฮ้ยเลสมา เฮ้ยเลสอย่ามา ไม่มี Wither อย่ามา
ไม่กลัวฮันนึงขอเติมแก๊สกัน
เอาไปเลสเดี๋ยวตาย เลส เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เลสเฮ้ยเฮ้ย
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเลส
ไปแล้วพี่เจอกัน
เฮ้ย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 
โอ้ยจะตาย
เกือบนะครับทุกคนโชคดีมีคนมาช่วย ก็คือเลสนะครับ
โอ้
โอ้โหชุดเวทมงเวทมนต์เต็มเลย เฮ้ยก็มันขังดูอยู่ในคุก Wither เนี่ยเห็นไหม
เร็วมากเร็วมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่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 เราไปคุยกันไกลๆเดี๋ยวพี่มามานี่มานี่มานี่
โอเคครับทุกคนเกือบตายอยากจะแก้แค้นอ่ะด้วยเวทมนต์เพราะเห็นทุกคนมีเวทมนต์กันอ่ะเวทเวทเวทมีคาถาเวทมนต์อะไรไหม
มีให้อยู่แต่ว่าไม่มีเวทมนต์ใส่อ่ะ
ข้างหน้าอยากให้ผมแก้แค้นด้วยเวทมนต์อะไรทุกคนคอมเมนต์มานะครับทุกคนเออลองคอมเมนต์มาก่อนเผื่อแบบในเกมมันมีเวทมนต์ที่ทุกคนพิมพ์นะครับ
นี่พี่นี่เอาไปเอาไป
ไหนไหนดูของเลสซีของเลสมีเวทมนต์อะไร
ไม่ไม่มีของผมมีให้ผมโชว์เลยเหรอ
เออไหนไหนเอ้ยขอดูหน่อย
นี่อันแรก
อันแรกนะครับ
พี่เอาไปพี่เอาไปพี่พี่เล่นไหม
อ่าไหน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 นี่ครับคือคาถาเวทมนต์ของเลสนะครับทุกคนไม่ติดอ่ะแรกอันนี้คืออะไร shockwave ไหนลองซิ เฮ้ยคืออะไรอ่ะตัวมันจะเด้งนะครับทุกคนขอลองอีกรอบอันนี้คืออะไรเลสแค่เดียวเองเหรอเนี่ยทุกคนของเลสมันคือแค่เดียวเนี่ย shockwave เนี่ย
พี่พี่อยากรู้ไหม
เป็นไงปึ๊บโอ้ย
เลตายตายตาย
ส เลส
โอ้ยตายนะ
อันไหนของเลสมี skill อะไรบ้างอ่ะไหนเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่เอาไม่เอาไม่เอา shockwave แล้ว
Lightning Hammer
ไหนมันคืออะไรโอ้ยโอ้ย
อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันดูดเดี๋ยวมันดูดเดี๋ยวมันดูด
โอ้ยอะไรต่ออะไรต่อ
อันนี้ลำลำแสงก็จับพวกชั่วพี่
ไหนไหนไหนโอ้ยโอ้ย
นี่ต่อไปต่อไป
อะไรอีก
ฝนฝนฝนน้ำแข็งจากจากการพวกคนเลว
โอ้โหโอ้โห
ไอ้ท่าทายอันนี้ภูมิใจนำเนอเลยแต่ว่าไกลๆหน่อยแต่ป่าแต่ป่า
ไหนไหนไหน
ไหนรับผิดชอบนะ
ไหนไหน
อันนี้พาไปกำจัดพวกพวกนิสัยเหมือนยูโร
ฮะโอ้ยทุกคนผมอยากมีคาถาแบบนี้บ้างว่ะเฮ้ยเทส
ประมาณนี้แหละ
ครับทุกคนไป
พี่คาถาพี่ไปเอาไปใส่เลย
เราจะเออไม่เอาอันนี้พี่ไม่เอาหรอกเดี๋ยวพี่ไปหาเองอันนี้มันไม่มีอ่ะ
โอเคโอเค
Water Healer นี่ไม่คาถาฮิวเลือดนี่ไม่ใช่ไม่ได้
ใส่ได้เอาไปเอาเรือไป
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปแก้แค้นพวกนั้นนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับทุกคนอยากให้ใช้คาถาเวทมนต์อะไรคอมเมนต์มาเลยตอนนี้ถ้ามีก็จะมาใช้นะครับไปไปฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง สามพันไลค์เลยนะครับทุกคนนี่เฮ้ยเลสตามมาไม่ได้เอาตามมาโอเคครับ
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ยมีอยู่ในปราสาทกันเต็มเลยเลสเห็นชื่อป่ะ
จริงจริงเห็นเห็นเต็มเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาทางนี้ก่อนเดี๋ยวไม่เห็นชื่อพวกเรา
เราต้องหลบหลบหน่อยพี่หลบหลบหน่อยไปขอบขอบไป
ประมาณนี้ฮึบดูซิไม่มีคาถาอะไรบ้างทุกคนเดี๋ยวผมจะหาคาถานะครับอุ้ยอยากได้คาถาโอ้โหระเลส
ผมช่วยหาผมช่วยหาผมช่วยหามา
บ้านหลังนี้ไม่มีของอ่ะเออตรงนี้นะครับบ้านหลังนี้นะเฮ้ยมีพวกชุดเพชรอยู่อ่ะโอ้โหไม่มีชุดเวทมนต์อะไรเลยโอ้ย
พี่บ้านหลังนี้ก็มีชุดเพชรว่ะเดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้นให้
เดี๋ยวผมใส่ชุดเพชรไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยหาชุดเวทมนต์ทีหลังพอดีอยากได้ชุดเวทมนต์อ่ะมามาตรงไหนอีกตรงนี้มีไหมตรงนี้มีของปะเลสเฮ้ย
หายพี่ไม่เจอเจอแต่เนี่ย
ยากระโดดอุ้ยยาไม่สำคัญครับไม่เอา
เจอแต่ที่ enchant นะพี่
นี่ที่ไล่ไล่มนต์นะครับทุกคนตรงนี้มีป่ะตรงนี้
ไม่มีนะที่ผมดูแล้ว
ตรงนี้ไม่มี
น่าอยู่ในปราสาทปะ
เฮ้ยพยีธนูมานี่ทำไงดีเนี่ย
เป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะปึ๊บเฮ้ยมี ender pearl อยู่โอเคครับทุกคนข้างนอกหมดเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวตรงนี้มายังตรงนี้ล่ะ
มาแล้ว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 
อันนี้ shovel ครับเอามาเผื่อ
ไปไป
เผื่อต้องใช้ครับ
เข้าไปข้างในพี่
ต้องเข้าโอ้โหไปครับ
มาตามมาตามมาเนี่ยผมนำไปผมเดี๋ยวผมช่วยช่วย
ตอนนี้อยู่ในปราสาทครับ
เอาไปหมด
เฮ้ยชุดเวทมนต์
พี่คาถาเต็มเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยชุดเต็มเลยทุกคนเอาชุดไหนดีเนี่ยหนึ่งสองสามเฮ้ย
พี่ไม่อย่าเลือกเลือกเลือกเร็วเลยพี่เดี๋ยวมา
เอ้ยเอาชุดนี้มาชุดอะไรอ่ะไอเมก
ใส่ไปเถอะ
ทุกคน
อ๋อนั่งไม่น้ำแข็งไหมเฮ้ยพี่เอากระทาไปอันหนึ่งเร็วเร็วเฮ้ยพี่เปลี่ยนชุดก่อนเอานี้ช่วย enchant ดีกว่า
นี่ต้องใช้คาถา
enchant ดีกว่า
มาเตอร์บานไหน
ในกล่องนะช่วย enchant นะ
เฮ้ยเออ
แล้วก็หยิบเวทมนต์ไปห้าอันหยิบไปห้าอัน
เดี๋ยวต้องคำนวณก่อนครับแป๊บนึงนะมันมีคาถาอะไรบ้างเนี่ยผมต้องใช้คาถานี้ครับคาถามาเตอร์บานก็คือมันจะมันจะใช้ได้ทุกคาถาเลยนะแบบทุกตำราทุกคัมภีร์เขาเรียกว่าอะไรนะเลส
สลับเวทเออ
เออเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับอันนี้เสกยักษ์น้ำแข็งทุกคนดูดิมันมีอะไรยักษ์น้ำแข็งแล้วก็ธนูฝนนะครับเอ้ยฝนธนู decoy อันนี้น่าจะเป็นตัวปลอมนะทุกคนเราปล่อยตัวปลอมอันนี้บิน firestorm แบบเออพายุไฟนะครับแล้วก็ซอมบี้อันนี้เรียกซอมบี้ออกมานะครับทุกคนเฮ้ยโหจังอะอันนี้คืออะไรอะโอ้อันนี้พวกเวทมนต์เต็มนะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวผมใช้อันหลักๆดีกว่าก็คือพวกนี้ทุกคนเดี๋ยวผมตีบวกก่อนนะครับนี่เราจะใส่เวทนะครับใส่ยักษ์เข้าไปนี่ครับยักษ์น้ำแข็งใส่ arrow rain ใส่ decoy ใส่บินใส่เอานี้ก่อนครับทุกคนเรียกซอมบี้ไปกดนี่ครับเราได้เวทมนต์มาแล้วครับนี่ทุกคนได้เวทมนต์มาแล้วครับ summon giant คือเราเรียกยักษ์นี่ไงได้แล้วได้แล้วต่อไป
พี่พี่
เอ้า
ถ้าพี่จะเรียกอะพี่เรียกไกลๆหน่อยพี่
ทุกคน skill ผมไม่ติดอันหนึ่งว่ะ
อะไรพี่อะไรไม่ติด
skill ไม่ติดหนึ่งอะ
อะไรไม่ติด
skill อะไรไม่รู้อะ
อะไรไหนดูดิ
อ๋อ skill เออ skill ธนูธนูฝนอะฝนธนูอะ
อ๋อเปลี่ยนไหมล่ะผมใช้ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเอามาใช้ได้เหมือนกันครับทุกคน skill ผมใช้ไม่ได้มันจะแบบเวลต่ำเกินหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่พี่ต้องค่อยๆ up เวลไป
น่าจะใช่นะครับทุกคน
ไปข้างล่างกัน
ไปไปไป
เฮ้ยเลส
เอาของหน่อยไปเอาของ
เลสเอาเลสไปไหนอะ
เราด้วยเราด้วย
อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่ไหน
เอ้า
เออวันนี้ทุกคนวันดี
เอาเอาเดี๋ยวพี่เลส
เอ้าพี่เลสมาทำอะไรเนี่ยพี่
ทุกคนเอาไงดีปะเนี่ย
อะไรพี่
หายไปไหนมาเมื่อกี้
มาเนี่ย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 
ผมว่าถึงเวลาที่ต้องใช้เวทนะครับอันนี้คือ skill
พี่ว่าเรา
แยกล่างนะ
ต้องลงไปข้างล่างว่ะลงไป
เลือก skill บิน
ลงไปทุกคนลงไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมลอง
บิน
โดดลงไปทำไมอะ
เฮ้ยทุกคนผมบิน
ลงไปถือเร็วๆไปทำไม
ไปลงบันไดดีกว่า
เฮ้ย
นี่ทุกคนผมบินแล้ว
ไปลงข้างล่าง
ทำไมเล่า
ไป
ทุกคนเดี๋ยวผมบินไปทางนี้ก่อน
เรื่องของเองครับไป
โอ้ยตกเฮ้ยเลส
อะไรเนี่ยพี่เลส
ผมจะลงไปไงโอ้โหขุดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ โอเคทุกคนรอดเดี๋ยวนะไปไงดีเนี่ยโอ้โห skill ผมมีแค่นี้ครับเลสอยู่นี่เฮ้ยเลสเดี๋ยวเดี๋ยวมีชื่อคนเฮ้ยเลสมีคนมาเลส
เฮ้ยพี่เอาแมวมาดิ
เอาเฮ้ยเอ้ยสวัสดีพี่เลสเอ้ยเดี๋ยวพี่นนท์ออกมาได้ไงอะเฮ้ย
พี่มีอะไรจะพูดอย่าเพิ่ง
ไม่ต้องนะ
ไปไหนต้องไป
อะไรอะ
จัดการ
พี่นนท์ทำอะไร
นี่ไงแมว
เลสจัดการมัน
เร็วเร็วพี่เอาเลยพี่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 มาตีผม
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยพี่จะฆ่าพระเหรอพี่
เดี๋ยวขอดาบหน่อยเดี๋ยวขอดาบหน่อยเออตีมัน
ไอ้ตัวอะไรอ่ะ
เออตีมัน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 
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เรียบร้อยตาย
อย่าใช้ skill นี้ถ้าไม่ใช่ยาคำขันเลยพี่ผมจะไปละเมื่อกี้เฮ้ยพี่พี่เก็บมันเก็บมันหน่อยเก็บมันหน่อย
เก็บไงอ่ะเฮ้ยโอเคมันหาเองทุกคนผมฆ่าคนได้เลยหนึ่งคนแล้วเลก็เกือบหายไปอีกหนึ่งคนครับ
พี่อย่าใช้อีกนะพี่
โอเคเอ้แต่เมื่อกี้เขาไม่มี skill หรอเรามีแค่เวทมนต์กี่คนเนี่ย
นักเวทอะพี่มันจะมีน้อยมีประมาณสองสามคนมั้งมันต้องแบบคนที่แบบเวลสูงๆอะ
โอเคเราเลสมีเลสคือหนึ่งในนั้นโอ้โหทุกคน
ใช่ใช่ไม่ไม่ผมผมไปจิกกันมา
โอเคครับทุกคนมาเฮ้ยเมื่อกี้ผมใช้ยักษ์น้ำแข็งนะครับฆ่าต่อมาเดี๋ยวผมขอลองใช้ skill ปล่อยตัวปลอมไปดีกว่าปล่อยทางนี้ดีกว่าทุกคนมีคนอยู่ข้างหน้าสองคนครับเดี๋ยวผมลองปล่อยตัวปลอมไป
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยทุกคนตัวผมนี่ว่าเดินไปไง
บังคับไป
บังคับไง
บังคับบังคับ
บังคับไง
ไม่เคยใช้เวทนี้เว้ย
เดินไปหน่อยเดินไปเฮ้ยเฮ้ยจะพักเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดินเดินได้
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
เฮ้ยเดินได้ไงอ่ะ
ไอ้นนท์ตีมัน
เอ้าทำไมทำอะไรไม่ได้เฮ้ย
วะ
เอามาเลยไหม
อะไรอ่ะ
ไอ้นนท์เปิดโปรปะเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวผมลอยไหมเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ย
ผมเรียกซอมบี้มาซอมบี้
เอ้าพี่เลส
มาซอมบี้มาตอนคืน
โอ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะอะไรวะอะไรวะใครอะไรอ่ะ
นี่ยักษ์น้ำแข็งเลสระวังยักษ์ด้วยเลสไงทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไงยูโร
ใช่พี่ยูโรพี่โดนพี่โดนมาลังเกยูโร
ตัวจริงอยู่นี่เมื่อกี้มันคือตัวปลอมถูกไหมโอ้ยทุกคนมีเขามีคาถาเวท
มนต์นี่เอง
เขามีเวทอุ้ยนักเวทเหรอ
เอาเหรอฮะ
นักเวทสู้กับนักเวทโอ้ย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เลสช่วยด้วย
ไอ้พี่เอาอยู่
ปึ๊บปล่อยตัวปลอมก่อน
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายจะตายจะตาย
เราฆ่ามันเอาคาถามา
มาดิมาดิ
เอาคาถามาเอาคาถามา
มันหายพี่
มาดิพี่พี่เลสพี่เลสช่วยด้วยพี่
ไอ้พี่พี่ไอ้พี่เอาพี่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 ใช้ skill ผิดจริงๆแล้วน่ะพี่ทรยศยังไงเนี่ยยูโร
เฮ้ยเฮ้ยพี่เลสหักหลัง
ไม่ได้หักหลังแต่หักหน้า
ตีก่อนตีก่อน
โอ้ยยูโรไม่เอายูโรจะตายยูโร
เรียบร้อยตาย
พี่พี่พี่เอาซอมบี้เก็บไปก่อนเดี๋ยว
เก็บไงอ่ะ
ไม่รู้เว้ยจะตายแล้วช่วยด้วย
เร็วทุกคนเดี๋ยวไปเอาคาถาก่อนเอ้ยเลสทุกคนเราจะได้คาถาเพิ่มครับเดี๋ยวผมทำอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยพี่
คาถาเวทมนต์อยู่ไหนอ่ะ
เราเราเราไอ้นั่นนั่นบ้านนั่นนั่นนี่นี่นี่
ไหนไหนเอ้ยนี่ไงทุกคน
ไหนพี่เจอไหม
หายใจกันเคยรอดรอดรอดเดี๋ยวนะเฮ้ยพี่ใช้ไม่ได้เลยอะไรเฮ็ดมันไม่มีคาถาเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บไปตรงนี้แทนนะครับปึ๊บโอเค
พี่อยู่ไหนเนี่ย
เราเข้าไป
พี่น้องเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหายใจไม่ออกโอ้ย
ไหวไหมเนี่ยพี่
เฮ้ยผมกินแอปเปิลทองก่อนนะครับเวทมนต์มันโกงมากเลยดูซิว่าเมื่อกี้ยูโรมันมีเวทมนต์อะไรนะครับทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บโอเค
แล้วไอ้ยูโรมันมีเวทอะไรบ้างอะ
มันไม่ขึ้นเลยเลยอ่ะไม่ขึ้นเลยเลยครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรผมได้นี่มาเหมือนใส่คาถาเพิ่มนะครับอันนี้แผ่นดินไหวนะครับทุกคนแล้วก็อะไรอ่ะ black hole หลุมดำเออผมใส่ได้แค่นี้ครับเอาแค่นี้แหละ
แค่นี้เหรอ
เออโอ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่พี่อะไรอะ
อะไรอ่ะทุกคนผมได้วิชามาเพิ่มวิชาแผ่นดินไหวกับ black hole ยอดโอเคครับต่อไป
มันมีของน่ากลัวน่ากลัวพี่
เอ้ยของดีกับเลสอีกอ่ะ
เฮ้ยพี่ของผมดีกว่า
ไม่รู้ของพี่ดีกว่าไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นกันต่อนะครับเราฆ่าไปกี่คนแล้วเนี่ยสามคนแล้วเราฆ่านักเวทได้หนึ่งคนเลยไปไปไปหาคนเพิ่มนี่คือการแก้แค้
เราด้วยเราด้วย
ไปไปไป
เฮ้ยพี่ผมเรียกพวกมาดอกพี่ดูข้างหลังดิ
เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 
พี่พี่วิ่งไปพี่วิ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายต้องกลัวเดี๋ยวก็หาย
มีคนอยู่สองคน
อะไรพี่เอานะ
ทุกคนเดี๋ยวผมขอลองใช้เดี๋ยวตรงนี้มีสองคนเอามาเลยไหมเอา
เลยไหมล่ะ
ตีวัวตรงนี้เนี่ย
เรื่องของร้านนอกกำลัง
ถึงเวลาใช้เวทมนต์ครับเฮ้ยอยู่นี่ทุกคนเฮ้ยสองคนนี้
ด้วย
นี่
โอ้คุณคุณเราอะมานี่เลย
ลองใช้เวทมนต์เปล่าหลุมดำหลุมดำดูด
มาแล้วเว้ยไอ้
เฮ้ยเฮ้ยโดนดูด
อะไรอะอะไรอะ
ใช่ไปแล้วไม่รู้แล้วเว้ย
เฮ้ยออกไม่ได้เฮ้ย
เอาช่วยอยู่
จะตายแล้วเฮ้ย
พี่เรามาช่วยพี่แล้ว
ตายเฮ้ยเด
พี่แบบโดนดูดพี่พี่
เล่นหนีไปเดี๋ยวจัดการเองจะหนีไปไหนมานี่
เกือบข้าว
เฮ้ยจากไหนเนี่ย
แผ่นดินไหวฮึบ
โอ้ยพี่พี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เล่นระวังโดยเวทมนต์ฮึบ
ไหน
นี่
โอ้ยทุกคน
ไปเลย
นี่มานี่เลย
เดินมาแล้ว
ไปเลย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวพวกช่วยก่อน
ตายแล้วพี่
เฮ้ย
ตายแล้ว
เรียบร้อยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทุกคนนี่คือขำแบบนักเวทเหรอเนี่ยต้องขำอย่างนี้ป่ะโอ้ทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดย์มันมีเวทมนต์ป่ะ
ไม่มีไม่มีพี่มันไม่มีมันกระจอกพี่เวทไม่ถึงกากอ่อนเด็กกระโปรง
ทุกคนเราเข้าไปกี่คนแล้วน่ะใช่ป่ะเฮ้ยา
ห้ สี่ห้า
โอเค
เหลือสองป่ะ
ทุกคนเหลือสองนั่นไงด้านบนสองคนสุดท้ายอ่ะเห็นป่ะ
ระบายผมก็ไม่เอาเลยเฮ้ย
เป็นไงการแก้ไขด้วยเวทมนต์นะครับมีคนคอมเมนต์มาเหลือกี่คนเนี่ยเหลือสองคนใช่ป่ะอยู่ตรงไหนนะด้านบนใช่ป่ะนี่ไงพวกนั้นไง
มาดิ
เพื่อนตายมาแล้วไงนี่มีพักพวกครับสองสอง
พี่หมิวพร้อมป่ะ
เนสคนละตัวไหม
ผมพร้อมพี่พี่ผมผมเอาพี่หมิวนะ
เอาไอ้วายมาอยากยิงไอ้วายมา
มา
เฮ้ยอยู่นี่
ไม่ไม่เป็นไรไงไม่เป็นไรไงไม่เป็นไรไง
ดิ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไง
หลุมดำโอ้ยทุกคน
พี่วะไปช่วยพี่นึง
ทุกคนเวทมนต์กันเอาตายไปหนึ่งคนมานี่มานี่
เอาละ
เฮ้ยบินได้เหรอโดนดูไปโดนดูไปโอ้ยโอ้โหเขาตายโอ้ย
พี่วายอยู่ไหนอะ
พี่ฆ่าผมไม่ได้หรอกมา
อยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
ผมมาคือพ่อมดที่เก่งที่สุดแล้ว
อยู่ไหนวะ
กระจอก
เดฟอยู่ไหนอะ
กระจอกว่ะ
อยู่นี่ไงมานี่โอ้ยโอ้ยโดนดูโดนดูเดฟจะตายเดฟจะตาย
ไม่ตายพี่ไม่ตาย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 
เก็บพี่นนท์ไปดูเล่นก่อนแล้วกันมา
ไม่ไม่ต้องเก็บ
โอ้ยทุกคนผมโดนดูผมใช้อะไรไม่ได้เลยได้ต้องดูผมจับ
สองคนนี้ไหวปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ของอาร์ต
เฮ้ย
โอ้ย
คนไหวปะเนี่ย
อ๋อผิดผิด skill แล้ว
เฮ้ยเอาแล้วมาดิ
เดี๋ยวมัน
เจอหน่อยทำไร
โดนดูดเล็ดเล็ดไปโดนดูดไป
เฮ้ยไอ้นี่ไหวไหมเนี่ยไอ้นี่มันไหวไหมเนี่ยไอ้นี่มันไหวไหมเนี่ยไอ้นี่ไม่น่าไหวแล้วสภาพ
ผมไม่หลุดมาเล็ดอยู่ไหน
กระจอก
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวทุกคนเดี๋ยวผมใช้แผ่นดินแผ่นดินไหวนะครับ
นี่โดนฆ่าผมหมด
โอ้ยโดนดูด
โอ้ยผมช่วยอยู่ช่วยสุดแล้ว
โดน Wither โดน Wither โอ้ยโอ้ยบินบินหนีก่อนครับ
หาตัวเจอเปล่าไหน
เจอเพราะว่าชุดมันเห็น
แผ่นดินไหว
มาดิ
ไอ้ละวะ
อืมเอาให้หมดเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปช่วย
โอ้
ใส่กับหมัดเลยแล้วกัน
มาดิ
หมัดเลยแล้วกันกับหมัดเลยแล้วกันกับหมัดเลยแล้วกันกับหมัด
มาเดี๋ยว
เลยแล้วกัน
ทุกคนเอ้ยคาถาคาถา โอ้ย
นักเทพนักเวทอันดับหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่นะพี่
โอ้ย
นักเวทอันดับหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่เก่งไม่เก่งโอเคครับทุกคน
เก่งเลยอันดับโหล
เราชนะแล้วครับทุกคนการแก้แค้นครั้งนี้ครับสนุกไหมถ้าชอบแบบนี้นะครับทุกคนชอบแบบเวทมนต์อ่ะกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มานะว่าชอบแล้วก็อยากให้แก้แค้นด้วยเวทมนต์อะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับทุกคนฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก สามพัน ไลค์เลยนะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับบ๊ายบาย
ดาวดิ่งเย้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย